ต้องขอขอบคุณทีมผู้บริหารนะคะ ผู้นำชุมชนต่างๆนะคะ จากแหลมฉบังเนาะที่มาท่องเที่ยวชุมชนที่ตลาดหัวปลีถือเป็นโอกาสทั้งสองฝ่ายนะคะ เราที่นี่นะคะได้รับโอกาสในการมาเยี่ยมชม มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์มาจับจ่ายใช้สอยนะคะ ก็ทำให้ชุมชนที่นี่มีกำลังใจนะคะ แล้วก็คนที่มานะคะก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กระบวนการบริหารจัดการ เรื่องการบริหารชุมชนต่างๆ การพัฒนาผลิตภัณฑ์รวมถึงอาจจะนำไปต่อยอดให้กับชุมชนที่บ้าน หรือนำสิ่งที่เห็นแล้วคิดว่าน่าจะพัฒนาปรับปรุง ก็ได้บอกกล่าวเล่าเรื่องกับเรานะคะ สิ่งที่ดีเอาไปปรับใช้ สิ่งไม่ดีแนะนำแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขทำให้เราสามารถขับเคลื่อนได้ ส่วนคนที่มานะคะ หากมาที่นี่แล้วนะคะ มีกำลังใจเห็นแรงบันดาลใจในการกลับไปปรับใช้ ก็หวังว่าจะเกิดกระบวนการพัฒนาสร้างงานสร้างอาชีพ ให้ยั่งยืนเข้มแข็งที่แหลมฉบังค่ะ
เราจะแนะนำศูนย์ที่อื่นอย่างไรเพื่อให้การพัฒนาให้เหมือนกับศูนย์เรา
ค่ะต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ชุมชนต่างๆ มีทรัพยากร มีองค์ความรู้ มีอัตลักษณ์ท้องถิ่นเป็นของตัวเองนะคะ วันนี้สิ่งสำคัญในการพัฒนาพื้นที่นะคะ นอกจากจะมี คนช่วยสนับสนุนในเรื่องของเงินเงินต่างๆนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือชุมชนที่เข้มแข็ง ผู้นำชุมชน คนที่อยู่ในพื้นที่เองนะคะ การทำอะไรเพื่อพัฒนาชุมชน คนที่ได้ประโยชน์ก็คือคนในชุมชน อยากให้ทุกคนนะคะ กลับมาที่บ้านแล้วก็มองดูทรัพยากรที่ตัวเองมี พัฒนาพื้นที่ของเรานะคะ ให้มีพื้นที่ที่มีโอกาสทางการตลาดชาวบ้านชุมชนจะได้ประโยชน์แล้วก็เป็นความยั่งยืนของชุมชนจริงๆค่ะสำหรับผู้นำชุมชนแล้วก็ชุมชนต่างๆ ที่มาดูงานพี่น้องนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนมีศักยภาพนะคะ แล้วก็มีทรัพยากรในพื้นที่เป็นของตัวเอง น้องอยากจะให้พวกเราสละคนละเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เริ่มทำกิจกรรมที่เป็นงานกลาง เป็นงานสาธารณะ สร้างความภาคภูมิใจให้กับชุมชนด้วยการพัฒนาพื้นที่ของตัวเองนะคะ ให้พื้นที่มีศักยภาพ ให้ชุมชนเรามีรายได้และมีโอกาส ไม่ว่าท่านจะทำในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพ ทำท่องเที่ยวชุมชน ทำเรื่องใดๆก็ตาม วันหนึ่งที่มันมีผลสำเร็จเกิดขึ้นจะเป็นความภาคภูมิใจไม่ใช่แค่ตัวเราค่ะ แต่เป็นความภาคภูมิใจของคนของเราทั้งชุมชนเลยค่ะ
เรามีแนวทางนโยบายยังไงต่อไปที่จะพัฒนาในพื้นที่แหลมฉบังนะครับผม
ครับก็ได้คุยกับทางตัวแทนชุมชนหลายคนนะครับได้คุยกับพี่น้องที่เป็นผู้บรรยายของที่นี่นะครับ ที่นี่ต้องถือว่าเป็นตัวอย่างแนวทางที่จะพัฒนา เป็นทั้งศูนย์การเรียนรู้นะครับเป็นทั้งสถานที่ส่งเสริมตลาดให้กับสินค้าโอท็อปซึ่งแนวความคิดที่นี่เนี่ยต้องถือว่ายอดเยี่ยมมาก โดยเฉพาะ พื้นที่ซึ่งไม่มี อย่างอื่นมาสนับสนุนไม่มีภูเขาไม่มีน้ำตก หรือไม่มีอะไรที่จะจูงใจให้คนเข้ามาเที่ยวและสามารถดำเนินการได้ถึงขนาดนี้เนี่ยต้องถือว่ายอดเยี่ยมนะครับเมื่อกี้ผมเพิ่งได้คุยกับพี่น้องเนี่ยว่าเอาสถานที่แห่งนี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นศูนย์อบรมทางโอท็อปเนี่ยอยู่ในส่วนส่วนส่วนงานตรงไหนนะครับแล้วก็ได้รับงบสนับสนุนมาอย่างไรนะครับซึ่งท่านก็ได้ชี้แจงว่าที่นี่มีค่าใช้จ่ายประมาณสักเดือนละแปดแสนนะครับทั้งค่าไฟด้วยทั้งค่าบุคลากรด้วยแต่ไม่มีเงินใดๆทั้งสิ้นของรัฐมาช่วยเลยนะครับสิ่งที่เขาทำได้เนี่ย ก็คือขอร้องให้ทางหน่วยงานภาครัฐนะครับให้การสนับสนุนในการมาจัดสัมมนา ต่างๆที่นี่นะครับเพื่อที่เขาว่าเขาจะทำรายได้แต่จากสัมมนาอย่างเดียวคงไม่สามารถสร้างรายได้ให้กับพื้นที่ตรงนี้แล้วก็ชุมชนตรงนี้ได้ได้เท่าเท่าที่เขาจะต้องใช้นะครับเราจะเห็นสังเกตเห็นว่าเขามีแนวทางการขายสินค้าอย่างยอดเยี่ยมนะครับเรามาร่วมงานที่นี่เลยเราก็จะได้เห็นว่าเขา มีแนวทางชักจูงนะครับเชิญชวน นักท่องเที่ยวนะครับหรือผู้มาอบรมเนี่ย ให้ครับเพื่อให้เกิดความสนใจในสินค้าแล้วก็ขายได้เนี่ย ซึ่งตรงเนี้ยคาดการณ์นะครับคาดการณ์ว่าเขาสามารถทำรายได้ ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มาโดยมีรายได้เอ้ยโดยมีรายจ่ายนะครับ จับจ่ายใช้สอยที่นี่เนี่ยเฉลี่ยแล้วคนละ หนึ่งพัน บาท นะครับเราใช้เวลาเขาใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงนะครับในการให้บริการเราเนี่ยเขาก็สามารถมีรายได้ จากในส่วนตรงนี้เนี่ยไปทำให้เกิด รายได้จาก ไปชดเชยค่าไฟนะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ขายเนี่ยก็เป็นสินค้าที่กระจายรายได้เข้าสู่ชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นรูปแบบที่ดี นะครับในขณะเดียวกันที่แหลมฉบังเราเนี่ย ก็มีโครงการในเรื่องของ ห้าสิบห้า ไร่ นะครับเราคงต้องมาพึ่งพานะครับความคิดเห็นแนวทางจากศูนย์การเรียนรู้ประเภทนี้เข้าไปช่วยเราเพราะว่าที่นี่มีพื้นที่ประมาณ สิบห้า ไร่นะครับซึ่งถ้าเทียบกับแหลมฉบังมีพื้นที่ถึง ห้าสิบห้า ไร่เนี่ย และแหลมฉบังยังเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตท่องเที่ยวนะครับอยู่ใกล้กับพัทยานะครับอยู่ใกล้กับทะเลเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่มีตัวช่วยอีกหลายตัวเนี่ยที่ช่วยให้พื้นที่ตรงนั้นในโครงการตรงนั้นเนี่ย สามารถพัฒนาต่อยอดแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชน พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวตัวหนึ่งได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคงต้องมา อาจจะต้องมีการส่ง ตัวแทนชุมชนเนี่ยเข้ามา อบรมนะครับในเรื่องของการพัฒนาสินค้าในเรื่องของการทำตลาดแล้วก็ในเรื่องของคอนเซ็ปต์แนวความคิดต่างๆในการทำสินค้า โอท็อป รวมทั้งอาจจะต้องมีการส่งเสริม สถาบันในพื้นที่ นะครับเพื่อให้สามารถรับรองสินค้าต่างๆที่เราผลิตในพื้นที่และพัฒนาขึ้นมาเนี่ยให้มีมาตรฐานเพื่อการ ขายในตลาดแล้วก็ ส่งออกรวมทั้งการพัฒนาการขายออนไลน์มากขึ้นด้วยครับ